สวัสดีครับ พบกับตามวิถีเมนูฉาน อาหารรสชาติปักษ์ใต้ วันนี้นำเสนอเมนูข้าวคลุกกะปิกับคนบ้านสวน วิธีการไม่ยุ่งยากแต่มีขั้นตอน ปรุงรสตามชอบ เรียบร้อยแล้วจัดใส่จานพองามเสิร์ฟเลยครับ ข้าวคลุกกะปิประกอบด้วยกะปิอย่างดี ข้าวสวย กุ้งแห้ง มะม่วง หอมแดง พริกขี้หนู กุนเชียง ไข่เจียว ต้นหอมผักชี มะนาว ขาดไม่ได้คือหมูหวาน สำหรับอาหารมื้อต่อไปนึกไม่ออกบอกไม่ถูก ลองดูตามวิถี กับข้าวคลุกกะปิเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาหารมื้อต่อไป ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นนะครับ ขอขอบคุณครับ